สวัสดีครับผมช่างแขกนะครับจากร้าน บี เค เจ นะครับ วันนี้ก็ จะมาทำการเปลี่ยนแบตนะครับตัวนี้ผมแกะแบตออกมาแล้วนะครับ battery ก้อนนี้นะครับนะครับโมเดลมันอยู่ตรงนี้ครับ เอ หนึ่งหกหนึ่งแปด นะครับ มองเห็นไหมครับ
อืม
ฮะหนึ่งหกหนึ่งแปดนะครับ
ร้อนหน้าสระน้ำ
โอเค อ่ะตอนนี้ มาด้วยอาการแบตบวมนะครับตอนนี้แกะออกมาแล้วครับบวมป่องเลย
ไก่ทุกวัน
เดี๋ยว
นะ
เอาออกนะครับ
พรุ่งนี้จะหยุดวันอาทิตย์
แล้วก็ โอเคนะครับตัวนี้แบตนี่ครับแบตใหม่นะครับตอนนี้โมเดลตามนี้เลยครับ หนึ่งหกหนึ่งแปดนะฮะ นี่ครับ ถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับแพ็กเกจสวยนะครับตัวนี้
วางแล้ว
ร้อนเมื่อวานเนี่ยแปดเก้าไม่เห็นเลยเนี่ย
ครับก็ เจ้าของเขาว่าเป็นแบตแท้นะครับแท้เลยครับผมก็แท้ตามเขานะครับโมเดล โมเดลหนึ่งหกหนึ่งแปดเหมือนกันนะครับ
เข้าเลย
อ่าเห็นไหมครับโมเดลหกหนึ่งแปดนะฮะโมเดล
เออ
ผมจะมาทำการเปลี่ยนเลยนะครับ
เดี๋ยวก็หนาวมันร้อนเลย
ดีแล้ว
รุ่นนี้นะครับจะมีพลาสติก
อันนี้ก็จะไปเคลียร์มีในตัวนี้
ตัวนี้
สามสิบนาทีเหรอ
มาให้ด้วย
อืม
เพราะว่ากันเวลาเรา
ใส่ซียูผิดแล้ว
เราพับลงไปอะ
อืม เอาใส่มา
เวลายกออกมามันจะหลุดมันมันจะพับหากันนะครับ
มันเป็นเจ็ดศูนย์แล้วใช่ไหม
ก็นี่ครับ ดึงออกเลยครับ
ใส่ซียูมาบอก
อืม
ดึงออกก่อนนะครับ แล้วก็เล็งดีๆ ดึงพลาสติกออกแล้วก็เล็งดึงพลาสติกออกแล้วก็เล็งดีๆครับวาง วางตามรูปเลยครับ วางตามแนวเดิมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะมีพลาสติกซีล ข้างหลังนี่ครับมีประโยชน์นะครับเพราะว่าเราจะได้เล็งได้ฮะ ให้มันตรงไปแบบนี้ครับก็แค่วางไปเฉยๆนะครับ
ใช้ขนาดใหญ่เดียว
โอเค วางแบตเสร็จแล้วก็มันตรงแล้วก็หมุนน็อตเลยครับ
แล้วเนี่ยมันร้อนมาก
หมุนตามรูเดิมเลยนะครับ
กินอยู่
อืม
วางใหม่แล้ว
อืม เออแต่นี้ก็ไม่เท่าไหร่ ร้อนอยู่แต่ว่าก็มันยังพอจับได้อยู่
ตอนนี้กดลงไปเลยนะครับ
เดี๋ยวแป๊บแป๊บ
วางเบอร์เดิมมันก็
เออโอเคครับ อืมเนี่ยปรากฏเนี่ย
แล้วก็พลาสติกก็ค่อยดึงออกนะครับดึงเอิงออกทีหลัง พอมันตรงแล้วก็ดึงได้เลย
เหยี่ยวต้องใช้เหยี่ยวเหม็นนะ
อืม ปรากฏปลาดุกมากินของเน่า
ตอนนี้สายทัชแพดมันนะครับ ล็อกตามเดิมเลยครับ
อืมกำลังกิน
เดี๋ยวก็เดี๋ยวมาลองเปิด test ดูเลยครับ โอเค หมุนแล้วนะครับ โอเคแบตมีไฟอยู่น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าแค่เปลี่ยนแบตอย่างเดียวเพราะแบตใหม่อยู่แล้ว ก็รับประกันกันยาวๆไปเลยนะครับ ก็สนใจติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ รับส่งนอกสถานที่นะครับ หรือถ้าสะดวกมาก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะครับ แอดเบอร์ได้เลยครับ แอดไลน์ ตามเบอร์โทรเลยครับเดี๋ยวไลน์มันเด้งขึ้นมานะครับ โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆครับเปลี่ยน battery ครับ ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามดูนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ของผมครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ